สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดียามแลงอีกหนึ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยามยามแลงนะครับ อากาศเย็นสบายนี่ครับทั่วทุ่ง ท้องนาเขตภาคอีสาน ภาคอีสานยามแลงอากาศดีมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะยามแลงยามมื้อเช้าภาคอีสานตอนบน นะครับ เกือบเกือบบนสุดแล้วพี่น้องเอ้ย บนสุดแถวไหนล่ะแถวจังหวัดสกลนครนะครับจากสกลนครนะครับ ออกไปทางบึงกาฬนะครับใกล้บึงกาฬเด้อพี่น้องเลยจังหวัดบึงกาฬอยู่บ่ไกล จากบึงกาฬไปก็ข้าม ไปหาพี่น้องสปป.ลาว พุ่นละครับระยะทางก็ ไม่หลายกิโลนะครับเออคือ อากาศ ภาคอีสานตอนบน ปัจจุบันนี้ภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้งนะพี่น้องเด้อนะครับ จะแล้งกว่าทุกภาค อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะครับ ภาคอีสานตอนบนนี่แล้งสุดบางพื้นที่นะครับผมไปเห็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องหญ้าสีเขียวก็บ่มีนะครับ บางพื้นที่อย่างสถานที่ ผมเลี้ยงงัวยังพอมีหญ้าสีเขียวเด้อพี่น้องเอ้ย บางสถานที่นะครับ เป็นไร่ก็หนีนะครับ ซึ่ง ก็อยู่จังหวัดเดียวกันนะครับแต่มันแห้งแล้ง นะครับ แถวบ้านผมนะครับ บางพื้นที่ก็มีหญ้าสีเขียว บางพื้นที่ก็บ่มีเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าสถานที่แห่งนี้นะครับที่ผมกำลัง ยืนเลี้ยงงัว อยู่ปัจจุบันนี้ก็พอมีให้แม่งัวลูกงัว กินหญ้าสีเขียวเลยพี่น้องเด้อ นะครับ <coughs> นี่ครับ ลงคลิปให้พี่น้องรับชมทุกวันนะครับทุกคน ชีวิต การเลี้ยงงัวนะครับทุกคน นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ชอบลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ลงคลิปทาง youtube นะครับ อยาก ประสบความสำเร็จเร็วๆอยากมีเงินนะครับอยากมีรายได้ทางช่อง youtube นะครับ ลงคลิปทุกวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องสร้างช่องใหม่ๆลงหลายๆนะครับยิ่งผ่านเร็วเด้อพี่น้องเด้อ ข้อสำคัญนะครับอย่าไปเฮ็ดผิดกฎชุมชนเด้อพี่น้องเด้อ มันจะบ่ผ่านนะครับมันจะนั่นผ่าน ลงผมลงมา สามปีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมลงมาสามปี สามปีนี่เพื่อจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ผมมา ผ่านกฎ ปีปลายเลยพี่น้องเด้อนะครับ ปีปลายเกือบสอง เกือบ อ่าสามปีนะครับ เพื่อผมจะผ่านในเฮ็ดผิดกฎชุมชน โอ้หลายอย่างนะครับ เอาคลิปเขามาลงเนี่ยหลายๆอย่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ เอาคลิปเจ้าของถ่ายเองจะดีที่สุดเลยพี่น้องเด้อนะครับ ถ่ายเอง ถ่ายตามทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับตามที่ผมเคยถ่ายลงคลิปแบบนี้พี่น้องเลย ลงให้พี่น้องรับชม ทุกวันนะครับ ถามว่าได้บ่นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปตั้งความหวังอะไรมากมาย กับหาเงินทางออนไลน์เงิน YouTube นะครับเพราะว่ายอดดูเราน้อยนะครับ ยอดดูเราน้อย ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับลงหลายๆคลิปได้พี่น้องเด้อ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาว รับรองพี่น้องประสบความสำเร็จ แน่นอนขอเพียงแต่พี่น้องผ่านกฎนะครับ พี่น้องลงคลิปยังก็ได้ลงไปเลยนะครับ ยิ่งลงนะครับ คนรับชมทาง YouTube บ่ว่าทาง Facebook ทางไหนก็ยิ่งชอบเลยพี่น้องเด้อลงไปหลายๆ เรื่องเล่านะครับเหมือนที่ผมลงนะครับ เลือกเป็นความรู้ยิ่งดีมากเลย นะครับยิ่งให้ ผู้ติดตามหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วน ทาง Facebook ของผมนะครับผมก็ลงแล้วพี่น้องเด้อแต่ว่า ผมมันสั่งหลายช่องนะครับทาง Facebook เฮ็ดผิดกฎชุมชนเนี่ย ก็เลยโดนปิดสร้างรายได้นะครับเพิ่งมา สร้างใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนียนะครับ ทาง Facebook ของผมนะครับ ลงก็ ประมาณนี้แหละนะครับเอ่อคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวการเกษตร การทำงานของผมนะครับทุกคน นะครับอย่างที่ผมเคยลงแบบนี้นะครับ เป็น คลิปที่ ใช้ชีวิตอยู่ทุ่งนา ประจำวันเด้อพี่น้องเด้อประจำวันของผมทุ่งนาภาคอีสาน ผู้ใดชอบบรรยากาศอยู่ทุ่งนา เข้ามารับชมได้ นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ใครชอบเอ่อ ลงคลิปนะครับ ลง ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวก็ประสบความ สำเร็จแน่นอนนะครับ พี่น้องชอบแนวทางแบบใดก็ลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาแมงงัวของผมมื้อนี้นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ กินหญ้าดีย่ำแรง ลมพัด เย็นดีพี่น้องเอ้ย สบายย่ำแรง แดด ไม่ร้อน นั่งชมบรรยากาศเลี้ยงงัว บรรยากาศแบบนี้มีเฉพาะอยู่ทุ่งนานะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศอยู่ทุ่งนา มีความสุขกับการเลี้ยงงัวพี่น้องเลยครับเพราะอยู่แบบนี้ ไกล แหล่งชุมชน นะครับ เงียบสงบ กลางคืนมา ก็มีบ้านคนอยู่พี่น้องเลยนี่ครับไม่กี่หลังนะครับประมาณสองสามหลังบริเวณใกล้เคียง ของผมแต่ไม่ ไม่ใช่บ้านที่เป็นหลักเป็นฐานนะครับส่วนมากจะเป็น เถียงนานะครับไว้ที่พักพิงนี่ครับ ไม่กี่หลัง นะครับทุกคน นะครับ เมื่อก่อนนะครับผมอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านเสียงดังการทำงานของผม แล้วก็ บวกกับการเลี้ยงงัวบ่สะดวกเนี่ยผมก็เลย ย้ายมาอยู่ทุ่งนา อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ แล้วผมอยากลงคลิปเมื่อใดครับตื่นมาเช้าขึ้นมาผมลงเลยได้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ คือลงก็ลงเกี่ยวกับ งาน ประจำวันของผมนะครับเลี้ยงงัว เป็นอาชีพเสริม ถามว่าได้ไปได้นะครับทุกคนผู้ใด อยากมีงานอยากมีอาชีพนะครับ นี่ครับซื้อมาเลี้ยงเลยพี่น้อง แถมนะครับได้ความรู้ ได้ประสบการณ์จากการเลี้ยงงัว อย่างของผมเลี้ยงงัวลงคลิป youtube ในเงินน้ำงัวแล้วพี่น้องเลย นะครับลงไปเลยนะครับ คนชอบเบิ่งสัตว์เลี้ยง หลายคนอยู่เหมือนกันนะพี่น้องเลยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศนะครับ เอาบรรยากาศยามแลงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นเพื่อนหลายๆคนนะครับ